สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูไม้เสียบพุ่มกฐินนะคะ แมวเหมียว ตัวนี้นะคะ นี่ เป็นแมวเหมียวใส่กระโปรง น่ารักมากเลยค่ะ ความยาวไม้ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 13-14 นิ้วนะคะ ลูกค้า สามารถสั่งทำได้นะคะ เลือกสีได้นะคะว่าอยากให้ตกแต่งออกโทนสีไหนนะคะ สามารถใส่แบงค์ได้เต็มแบงค์เลยนะคะ นี่เป็นน้องม่วง นี่น้องสีฟ้า นี่ค่ะ น่ารักทุกสีเลย สอบถามเข้ามาได้นะคะ